แล้วไงต่อปึ้งปึ้งปึ้ง โอเค โอเคปั๊บ โหอุตส่าห์จัดฉากไม่เห็นเลยต้นไม้อ่ะ ตอนนี้ เห็นแต่เวทีเฮ้ย มีต้นไม้ไหม ต้นไม้เห็นไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับ เราต้องนั่งต่ำบอก สวัสดีครับ สวัสดีครับอีกครั้ง สวัสดี
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาละ วันนี้พวกเรานะฮะ จะมีการทำการแสดง นะครับไปไหน
กระโปรงดีกว่า
ใช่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 เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะจ๊ะตอนนี้พี่กำลังจะจัดกล้องแต่ว่ากล้องมันต่ำไปหน่อยพี่รู้จะทำยังไงกับมันบ้างหรือเราต้องไปนั่งข้างล่างอย่างนี้ เพื่อจะเห็น อย่างนี้ เราก็อยากจะให้แฟนๆนะครับได้ขอเพลงกันมานะครับซึ่งเรามีเมาส์แกน นี่ ดังว่ะมันจะดัง เลยทีเดียว โอเค เมาส์แกนก็มีนะครับ การแสดงจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับยังไงก็จับจองเก้าอี้ที่นั่งกันให้เรียบร้อยนะครับเพราะเรามีที่นั่งอยู่ประมาณ3ที่เท่านั้นนะฮะถ้าคุณมาช้าเนี่ยนะครับผมก็จะมีที่นั่งเพราะว่าไม่มีใครมาครับ มีคนบอกว่า2มือเปล่าๆค่ะ เย่เย่เพลงอะไรก็ได้ฟังนะคะพี่แดนไปไหนคะตอนนี้พี่แดนกำลังไปเตรียมอุปกรณ์นะครับเพราะพี่แดนเตรียมอุปกรณ์อยู่นะครับเพราะว่าพี่แดนไปทำเปลี่ยนสายกีตาร์ใหม่เพื่อน้องๆเลยนี่พูดคนเดียวก็ได้นะครับ <laughs> เปลี่ยนสายกีตาร์ใหม่นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเปลี่ยนใหม่ปุ๊บจะต้องเล่นให้น้องๆฟังเป็นกลุ่มแรก เพราะฉะนั้นนะครับใครได้ฟังเพลงของพวกเราในวันนี้จะได้ยินเสียงสายกีตาร์ใหม่ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเรา ไม่ได้เปลี่ยนสายกีตาร์เลยนะครับ เงางามมากแต่ข้างล่างเหมือนจะมีอะไรปกปิดอยู่ พี่ขอจัดกล้องใหม่รอบได้ไหมครับ มาแล้วครับผมไทยสั่งมาแล้วครับ ตบมือหน่อยตบมือหน่อยครับแคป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 อะ แคปแคปยังไง ลูกแคปแคปลูก มีแคปแล้วเห็นไหม โอ้ยไกลไป เดี๋ยวมันบังเราเห็นแล้วมันบังนี่อยู่ เงยอย่างนี้ดิโอ้จบนะข้างบนได้ละ นะ โอ้เห็นไหมครับเห็นดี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  โอเคเรามีโอ้โหหม้อไหไฟพะเนียงครบทุกด้านเราเฉียงเฉียงไหม ไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นอะไรเลย นี่นี่นี่ นี่สัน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  เราดีไซน์นะครับเราดีไซน์ฉากแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ เริ่มเลย เริ่มเลย เริ่ม ยังไงดีก็เริ่มอยู่อีก อันนี้วันนี้แป๊บมือจ้าน้องๆกำลังจัดดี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 เดี๋ยวตั้งเดี๋ยวตั้งเดี๋ยวตั้ง โอเค โอ้ย อ๋อนี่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 กันนี่นี่กันนี่ โอเคเลย ที่สุดอะ โอเคไหม โอเคไหมโอเคไหมโอเค เอาละครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีอีกครั้งครับผมพวกเราวง SanQ Band นะครับ
ครับผม
วันนี้พวกเราได้มาบอกทุกๆคนว่าเราจะ Twitcast กัน
ใช่แล้วนะครับ
ซึ่งกิจกรรมของเรา Twitcast วันนี้เราจะทำอะไรครับพี่แดน
เราก็จะร้องเพลงให้ฟังครับ
ครับผมครับใครชอบแรปของเราเมื่อวานบ้างครับผม
อ่า
ยกมือหน่อยยกมือหน่อย ชอบใช่ไหมอยากให้เราร้องใหม่อีกครั้งไหมครับ อยากเปล่า ครับร้องได้แต่ไม่เหมือนเดิมนะครับ
อ่าใช่แล้วครับ
เพราะว่าแรปมันต้องสดใช่ไหมชีวิตจริง
ถูกต้องครับมันจะต้องทำเกิดขึ้นได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะฮะเออ
ครับ <laughs> ขอเรื่องใหม่แล้วกันนะครับเดี๋ยวร้องเรื่องใหม่ให้ฟังแล้วกันแต่วันนี้เราเตรียมเพลงมา
ครับ เตรียมเพลงมาเยอะแยะมากมายเลยเพราะว่าวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับ เฮ้ย
เราเนี่ยจะต้อง
ครับ
ขึ้นคอนเสิร์ตนะ
ครับ
นะหนูนะ
ครับ
ไปขึ้นคอนเสิร์ตโมชิโมชินะครับในวันพรุ่งนี้ตอนเวลาประมาณบ่ายสองกว่าๆนะครับตอนนี้
เออใช่ใช่
เราอยู่นะตรงนี้ก็เป็นห้องรับแขก
นี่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 มีโปสเตอร์ด้วยโปสเตอร์
นะครับ ใช่ใช่ใช่นะ
โชว์ก่อนโชว์ก่อนนี่นี่นี่
อยู่ที่ห้องรับแขกนะครับ
นี่ครับนี่ครับ
ของบ้านเรา
โมชิโมชิ
อันนี้ก็เป็นโปสเตอร์
นะ
นะครับ
นี่แล้วมีศิลปินมากมายเลย เห็นเราไหม
ใช่ใช่ไม่มีไม่มีหรอก
ไม่มีเรา
นี่ครับงาน
ที่โตเกียวนะไม่มีเรา
มี3 วันนะ 6 7 8เราขึ้นมาที่7นะครับ
นะฮะ กำลังดูอยู่ว่ามีเราไหมเอ่ย
ไม่มีไม่มี
มีไหมอ่ะ
<laughs> ครับผม นั่นแหละฮะ ก็เลยตอนนี้ก็นั่งซ้อมซ้อมดนตรีอยู่
จริงด้วย
ครับ อืม
เอาพูดไป
นะครับผม มาวันนี้ก็จะร้องเพลงให้ฟัง ดูแล้วผมดูแล้ว
<coughs> ไม่มี
อืม
แต่ไม่เป็นไรมีเกิร์ลกรุ๊ปนะฮะซึ่งเกิร์ลกรุ๊ปเป็นอะไรที่น่ารักนะครับแต่ว่าน้องๆน่ารักกว่าเยอะนี่เป็นไงเอาฟังเพลงดีกว่าพวกเราร้องเพลงฟังครับ
ครับ
<coughs> นี่เพลง มาเพลงอะไรดีครับ เอาเพลงอะไรก่อนเพลงแรกคะ พี่จะเล่นแบบเวอร์ชันแบบข้างบ้านไม่ด่าเนาะเป็นเวอร์ชันข้างบ้านไม่ด่าโอเคไหมคะ
เพลงเป็นเพลงญี่ปุ่นก่อน
เพลงญี่ปุ่นเลยวะด่าเลยนี่
いつきときさまときてอาจิฮิเทรุ
อ่ะ
เนี่ย
ติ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 
จิกิ
ติ
อา
คิวซัง
อิคิวซัง
โอ้นันเดตาดาตาดาเตตาดาเจเจเด โอเจแยงแจงตาเนปดาตาเจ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 เด
เพลงใหม่
อา
อ่าน
อานีตา
อืมเตเตดา
ดา อมเดตูดาดาดาตูดาดาปาปูดาเม
เฮ้
จินดีดีจิงจีดาดีจิงจีดี
ปุ๊บป
ดมดาปูดาสกีกาโกดปั๊มนะปั๊มปั๊มนะ
ุ๊บปุ๊บปุ๊ปูปูดูปูปู ปู
โดเจตีดาโตกโก
ปูปู ปูปูดูดู
เอเจเจเจเอคิวจัง
ปะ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 ดีดี
รู้เรื่องไหม เฮ้ยมียูอะไรนะภาษาญี่ปุ่นด้วยยูกิโก้ว่าอะไรเนี่ย โดเรมอนไหมไม่เอาดีกว่าครับกว่าจะได้ไปกว่านี้ครับ
เพลงอะไรดีที่เราจะ
เอาเพลง เราซ้อมถือเป็นการซ้อมพรุ่งนี้ด้วยนะอยู่ด้วยกันใน moment ในการซ้อมเพลงของเราสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับ หากวันนี้ยังมีดนตรีให้ร้องบรรเลงกันอยู่พวกเราก็พร้อมจะเดินไป เวอร์ชันแบบข้ามบ้านไม่ด่า
ซ้อม เอ้ย
เดินทางมาแสนไกล ตามเสียงของหัวใจ
ที่เรียกร้องอะไร เรียกร้องอะไร บางอย่าง
จะทำได้หรือไม่ เป็นไปไม่หรือไม่
เป็นคำถามที่ยังติดค้าง จุดหมายนั้นอยู่ตรงที่ใด
จะเดินต่อไปมีฝัน
ต้องเดินอีกไกลแค่
นะ
แล้ว僕たちは夢の奇跡知るでしょう。もし心にメロディーがこだましたら準備は OK。
明日僕たちは
夢にまた導かれるでしょう。消える心にまたミュージックを奏でさ歩き出そう。
ข้างบ้านไม่ด่าไม่ด่านะ สองคนก็สองใจ ต่างกันตั้งมากมาย
แต่วันนี้เรายังเดินเคียงข้าง
ยังไม่แน่ใจ แต่เราจะก้าวไป
เพราะวันนี้ฉันมีเพื่อนร่วมทาง
ทัวร์
จุดหมายนั้นอยู่ตรงที่ใด
จะเดินต่อไปมีฝัน
ต้องเดินอีกไกลแค่ไหน 明日僕たちは夢の奇跡知るでしょう。もし心にメロディーがこだましたら準備は OK。
明日僕たちは
夢にまた導かれるでしょう。消える心にまたミュMusic โอ้ขนาดさ歩き出そう。パリラパパチラリラパパヨ。
มันผิด
จุดหมายนั้นอยู่ตรงที่ใด
เดินต่อไปไม่ฝัน
ต้องเดินอีกไกลแค่ไหน明日僕たちは夢の奇跡知るでしょう。もし心にメロディーがこだましたら準備は OK。
明日僕たちは
夢にまた導かれるでしょう。ひよう心にまた Music をかなりさ歩き出そう。いつでも準備は OK。二人で歩こうよ my friend。
ขนลุก
เวอร์ชันนี้เขาเรียกว่าเวอร์ชันกลัวข้างบ้านด่านะครับ ถ้าดังกว่านี้ไม่ได้
เคยฟัง พี่เคยฟังเพลงนี้ป่ะ
เพลงอะไรครับเฮ้ยดีเฮ้ยเคยฟังอยู่ โอ้โห
เล่นไงดีอ่ะ
เล่นอย่างนั้นแหละเออซีมาก่อนแล้วก็เล่นหลายๆคอร์ด
ตู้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  เคยฟังเพลงชินจังป่ะ
ไม่ทัน ตอนนั้นไม่ทันแล้ว
พี่เล่นตามผมไปนะ
ได้ตาม
ผมร้องพี่เล่นนะ
ไปทางไหน
พี่หาไม่ใช่ตรงนี้แหละ
เอาแล้วโอเคได้มา
อ่ะ
ลองนี่ คีย์ซีไหม ลองว่าไงนะ
ผมนั้นฟันไม่ผุหรือมีอายุไม่ค่อยเท่าไรแต่ผมเท่ชินโนสึเกะก็คือผมเอง
โอ้ยไม่เห็นเกิดไม่ทันน่ะ ผม
มารุโกะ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 
ไม่ทันหนักเลย
มารุโกะมารุโกะมารุโกะเฮ้ย แต่ผมเท่ชินโนสุเกะก็คือเอซังอ่ะอันนั้นอ่ะ
อ้าว
ไม่เอามารุโกะดีกว่ามารุโกะมารุโกะ
หนักกว่าชินจังอีกนะ
มารุโกะมารุโกะมารุโกะ
หนักกว่าชินจังเอาร้องมา
มารุโกะ เราวิ่งกันไปจนสุดปลายฟ้าแล้วก็ลงนอนลมโบกโชยพัดพาว่าวให้ย้อนนึกยิกไปมาหน้ามองมีแมลงเฝ้ารอแมงปอสีแดงสีเขียวตัวเต่าทอง
เฮ้ยมันเพื่อชีวิตหรือมารุโกะเฮ้ยมันออกไปทางเพื่อชีวิตนะ
ที่แม่น้ำลำคลองมารุโกะ มารุโกะ
มารุโกะเหรอ
ก็มองดูสุขสดใส
อืม มาเลยจ้ามารุโกะเวอร์ชันออกจากบ้านไปแล้วแบบต่อสู้ชีวิต <laughs> ต่อสู้ชีวิตแล้วแบบว่ารู้แล้วว่าชีวิตคืออะไรโอเคเรารู้อย่างนั้น
กินแตงโมมาเยอะแยะแต่ไม่จอยไง
ไม่ทันเลยไม่เคยดูไม่เคยดูมารุโกะ เคยดูแต่นี่นี่
เอ้ย
ในห้องมีหุง <laughs> อะไรอ่ะ
โอ้ยพี่ยังไม่หลอนนะคุณ
อยากฟังเพลงอะไรดีกว่านะครับเปิดคณะตลกกันเลยไหมมารุโกะจริงเหรอ
มารุโกะฮะนี่
<laughs> จริงๆเหรอ
อ่ะมีใครเคยฟังเพลงเมื่อกี้บ้างอ่ะ
เพลงเมื่อกี้อะ
มารุโกะอ่ะผมเคยฟังนะ
แตงโมเอาแตงโมมีนะคะหนูทัน
นี่ไงฮะหนูทันหนูทัน
อ่ะเล่นเกมทายเพลงดีกว่าโอเคไหมเพลงการ์ตูน
อ่าอ่าได้ได้ได้ เพลงการ์ตูน
เอ้ยเดี๋ยวเพลงการ์ตูนนี่ยากไปไหมเพลงอะไรดีวะ
เล่นมาดีกว่าพี่เล่นเล่นมาแล้วให้เขาทายว่าเนี่ยเพลงอะไร
แล้วน้องทาย ใช่
เพลงไหนก็ได้
ใช่ใช่ใช่เอาเลยพี่แดนก่อน
ยุคไหนก็ได้
เฮ้ยเพลงนั้นแหละ
รอ ปัง กินลองปังแล้วครับ นี่อะไรนะเนี่ย
โอ้ ปุนหลงปุน <laughs> ปุนต่อจากเมื่อวานนะครับ
เพลงญี่ปุ่นเพลงญี่ปุ่น
อ๋อญี่ปุ่นโอเคนี่
我真盼那东流吹，西冲听萨拉东耶，เซลามูนตาเลตกน้ำคำ
โอได
เดี๋ยว
โซ
จะถึงไข่เต่าส่วนจันเจ้าชอบกินโอเล เซลามูนตาเลตกน้ำคำ
โอ้ยชิวดำดำดำยินนิวโตเนวตาพิงเดียวชิงนันตานีเจโต
อืม ทายถูกด้วย
โอมคิมิโกเอเตอะไรเนี่ยอารุคิมิอ้าวตามนั้นแหละ ตามนั้นแหละ
ซ้อมแล้วหนึ่งเพลงนะครับเดี๋ยวซ้อมอีก
ครับเพลงที่สองเลยนะครับคือเนื่องจากช่วงนี้เราก็ ซ้อมดนตรีกันทุกวันนะครับทำให้เราเนี่ยมีความสุขกับการซ้อมดนตรีมากนะครับก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนี้นะครับ
เพลงไอ้นี่ว่ะ
อ่ะเพลงที่สองครับ เพลงคิดถึงเธอมากไปดีกว่านะครับเพราะว่าเราอยากจะซ้อมเพลงนี้ นะครับใครได้ฟังเพลงนี้เวอร์ชั่นแบบจริงๆบ้างหรือยังเอ่ย ยกมือสิ ได้ฟังจากที่ไหนก็ได้นะครับอาจจะได้ฟังจากการร้อง ยัง ถ้ายังนะครับพวกเราจะขับกล่อมบทเพลงนี้ให้กับทุกคนนะครับในเย็นนี้นะครับถ้าใครยังไม่ได้กลับบ้านก็ขอให้กลับบ้านได้โดยสวัสดิภาพครับ
ครับผม
ถ้าใครกลับบ้านแล้วนะครับขอให้รับประทานอาหารเย็นอย่างสวัสดิภาพครับถ้าใครรับประทานอาหารเย็นแล้วเสร็จแล้วเอาละ
ครับ ร้องเลยเหรอครับ
one two three four
ชูชูดูชูดู ชูชูดูชูชู เสียงที่เคยได้ยิน ในวันนี้นั้นดังหายไป เสียงที่ปลุกฉันให้ ตื่นนอนตอนเช้าไม่มี มือที่กุมฉันเดินให้เพลิดเพลินหัวใจ ทุกที ในวันนี้เหลือเพียง มือเปล่ากับเท้าคู่เดียว โอ้ เพิ่งรู้ว่าเหงาเป็นอย่างนี้เพิ่งรู้ว่าคิดถึงมากแบบนี้ เมื่อนาทีที่ฉัน นั้นไกลเธอ
พร้อมกันอ้าว
行き交う
ต้องร้อง
恋人たち出かけはちょっとし誰かが呼んでるけど君の声だけ聞こえない。どうしようもない恋しすぎて。 Oh, มองดอกไม้ข้างทางก็ละเมอว่าเธอยิ้มให้ มองอะไรเรื่อยไป ตาก็โฟกัสแค่เธอ โอ้โหเพิ่งรู้ว่าเหงาเป็นอย่างนี้เพิ่งรู้ว่าคิดถึงมากขนาดนี้เมื่อนาทีที่ฉัน นั้นไกลเธอ行き交う恋人たち出かけてはちょっとし誰かが呼んでるけど君の声だけ聞こえない。どうしようもない恋しすぎて。 Oh,
パッパダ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 パダダダパ。
เธอรู้ว่าเหงา
เป็นอย่างนี้เธอรู้ว่าคิดถึงมากขนาดนี้ ทุกนาทีจากนี้ ยกให้เธอ 行き交う恋人たちが来てはちょっとジェラシー誰かが呼んでるけど君の声だけ聞こえないどうしようもない恋しすぎて Oh,
何を見ても君の顔ばかり、ありがとうあるでもまだ寂しい。会いたくて毎晩君の名前を呼ぶほど寝言を言ってしまう。
恋しすぎて恋しすぎて
恋しすぎて
恋しすぎて
เป็นยังไงบ้างครับเพลงนี้ครับ
ขอโทษทีนะครับที่เราร้องเสียงดังไม่ได้เล่นเสียงดังไม่ได้จริงๆกลัวคนข้างบ้านว่านะครับ
ครับเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันกลัวข้างบ้านด่า ครับแล้วผมถือว่าเราเป็นเกียรติเพราะคนญี่ปุ่นนะครับต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ครับ ถูกต้อง
เราซ้อมแบบเบาๆครับ
อืม
นะครับพอขึ้นเวทีปุ๊บเราก็เล่นแบบเบาๆครับ
ครับ ครับผม
เพราะเขาจะได้ยินว่าเราเล่นผิด
ถูกครับ
ตอบด่วน มีสายเข้ามานะครับให้เราตอบด่วนนะครับจากดินแดนต่างจังหวัดของประเทศญี่ปุ่นครับ ไม่ทราบว่าเขาต้องการคำตอบอะไรสักครู่นะครับ ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวเพิ่งไปไหนนะอยู่นะ ว้าว ยังอยู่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 
อะไร
เอาตอบด่วนเขาถามว่า พิมพ์ต่อหน่อยแก้แล้วโอ้โห